คนตายแล้วเกิดใหม่ จะมีภูมิเก่าใช่ไหมครับ จะมีคนตายแล้วแล้วมาเกิดใหม่ ภูมิเก่าก็จะตามมาให้เราเป็นสมบัติเป็นสมบัติของเราเอามาใช้ส่วนหนึ่ง แล้วเราก็ใช้ต้นทุนนั่นแหละเพื่อที่จะสร้างภูมิของเราให้เจริญต่อไปอีก แต่คนมาเกิดแต่ละคนเนี่ยสมบัติของเราเอามาใช้เนี่ยวิบากของเราทั้งหมดไม่ได้เอามาทั้งหมด เอามาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของแต่ละคนแต่ละกาละแต่ละปาง เท่าที่วิบากของเรา จัดสรรอันนี้เป็นอจินไตยที่ยากที่จะเข้าใจกรรมวิบากจะจัดสรรให้เรามาเกิด ยุคนี้ไม่ใช่ของเราทั้งหมด วิบากทั้งหมดของเราเยอะมาก ทั้งชั่วทั้งดีแล้วมันก็สังเคราะห์กัน เพราะจัดสรรมาให้เกิดแต่ละ ชีพแต่ละชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเนี่ย ก็มีส่วนสัตว์ของมันจำเพาะ ใช้ในยุคนี้ใช้ในชีวิตนี้ชาตินี้ ตายลงไปปั๊บไป ปรับใหม่ ของเก่าก็มาปรับใหม่แล้วก็ คลุกออกมาคลุก นะ ออกมา มีดีชั่วหรือมีโลกุตระโลกียะที่มันบวกลบคูณหารกัน ออกมาชาติใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆขอให้ทำให้ดีถ้าเป็นโลกุตระก็ต้องลดกิเลสให้ได้ ถ้าเป็นโลกียะก็ทำให้เป็นสิ่งที่เป็นกุศลให้ได้ นี่หลักใหญ่ กิเลสนี่ใหญ่กว่ากุศลด้วย เพราะต้องพยายามให้มันการลดกิเลสให้ได้เสมอ ส่วนดีชั่วคุณต้องทำให้ดีให้ได้มันต้องอาศัยไปเทวะสองอย่างทั้งดีชั่วทั้งโลกุตระทั้งฆ่ากิเลสทั้ง กุศลอกุศล มันก็เป็นคู่คู่หนึ่งเหมือนกัน ต้องจัดสรรให้ได้ถ้าไม่เช่นนั้นมันก็เป็นของไม่จริง มันเป็นจริงอยู่ที่ของจริงที่คุณทำคุณทำได้ยังไงก็เป็นอย่างนั้นกรรมเป็นอันทำ พ่อครูครับผมเรียนหนังสือไม่เก่งแต่ผมจะเรียนม.4 ผมจะทำตัวอย่างไรครับ ก็ทำตัวให้ เขารับไว้ให้เรียนสิ ถ้าเขาไม่รับคุณ ทำตัวไม่ถึงขีดถึงขั้นที่เขาจะรับได้ มันจะได้เรียนเหรอ เพราะที่นี่เขาก็มีกฎเกณฑ์ นะ ก็ภาคเพียรดูนะ พยายาม ถ้าเผื่อว่าอาตมาว่าคนที่มีนิสัยดีแม้จะเรียนไม่เก่งอะไร ไม่มีปัญหาหรอกที่นี่ นอกจากคนที่นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีเนี่ย แม้บางทีจะเรียนเก่งด้วยที่นี่ก็ไม่เอา ที่นี่ก็คัดออก เพราะฉะนั้น เอาที่นิสัยดีๆ เอาอย่างนี้เป็นหลักไว้ก่อนนิสัยดีๆ แม้เรียนไม่เก่งก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ เรียนไปก็แล้วกันดีไม่ดีมันตกตึกอะไรก็ต้องไปเรื่อยๆเพราะยังไงมันเราไปเก่งนะเนาะต้องรู้ตัวเอง ก็ภาคเพียรไป นะถ้าอยากอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วเป็นกุศลของตัวเองแล้วนะ ทำไมจิตวิญญาณถึงเป็นประธานของทุกสิ่งล่ะคะ อันนี้เนี่ย จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นคำตายเลย จิตวิญญาณเป็นประธานสิ่งทั้งปวง นะจิตวิญญาณเนี่ยเป็น ถ้าเกิดชีวะ เป็นสัตว์เซลล์เดียวก็ตาม เกิดชีวะขึ้นมา ธาตุวิญญาณธาตุจิต เป็นนายของตัวเองแหละ ยิ่งหลายเซลล์ล้านเซลล์ ก็ยิ่งอย่างนั้นนะเพราะงั้นจึงต้องทำกรรมวิบากวิบากกรรมของเรา ให้เป็นวิบากที่ดี วิบากที่ดีก็ยิ่งไม่ให้มีกิเลสนั่นแหละที่ดีที่สุด อันที่สองก็คือวิบากที่เป็นกุศล วิบากไม่มีกิเลสนั่นคือวิบัติ ทำให้กิเลสมันลดไปลดไปแล้วมันก็มันไม่ได้สะสมประเดี๋ยวมันจะซ้อนมันจะ ย้อนเป็นสองตัว เพราะฉะนั้นการตัดกิเลสมันจะมีตัวเดียวสองตัวไม่ได้ ไม่งั้นก็วนอยู่อย่างนั้นสองตัวก็หมุนไปหมุนมาเป็น อย่างเก่งก็เป็นสิริมหามายา เพราะมันต้องมีหนึ่ง แล้วก็ไปหาศูนย์ศูนย์ก็คือเราปรินิพพานเป็นปริโยสาร ถ้ายังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสารเราก็ต้องมีหนึ่งไม่อาศัยหนึ่งแล้วก็สองก็ใช้สองให้มันได้ประโยชน์ เพราะงั้นหนึ่งละกิเลสล้างกิเลสให้ได้นี่เป็นหลักจิตเราไม่มีกิเลสก็จะเป็นประธานยิ่งใหญ่ หรือแม้แค่จิตมีกุศล ไม่ใช่ว่าไม่มีกิเลสแต่เป็นกุศลกุศลที่ดีๆสูงสูงสุดเป็นศาสดาได้ แต่ต้องวนเวียนอยู่เพราะว่าไม่ลดกิเลสเนี่ยจะไม่รู้จักกรรมวิบาก จะไม่สามารถกำหนด จิตนิยามกรรมนิยามได้ มันก็จะไปตามวัฏฏะของตัวเอง ซึ่งมันไม่เที่ยงเข้าหลักไม่เที่ยง และมันก็จะสุขจะทุกข์วนเวียนอยู่สุขแล้วก็ทุกข์ทุกข์แล้วก็สุขสุขแล้วทุกข์ขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำวนเวียนเพราะเทวนิยมจึงวนอยู่อย่างนี้นิรันดร เพราะแยกเทวะ สองนี่ไม่ออก จนกระทั่งสามารถทำให้เป็นหนึ่งให้นาน นานอย่างรู้นะขจัดกิเลสตัวเหตุเอาออกได้จนกระทั่งศูนย์ เมื่อทำศูนย์ได้ก็มีอรหัตผล เมื่อทำศูนย์ได้เป็นอรหัตผล ก็ให้เป็นอรหัตผลนี่ไปอย่างแข็งแรง จนกระทั่ง ถอนอาสวะ ถอนอนุสัยทั้งหมด หมดอนุสัยสิ้นอนุสัยเกลี้ยงแล้ว ก็ยังอนุสัยนะ อย่างโพธิสัตว์อย่างอาตมาเนี่ยรู้สภาวะอนุสยะคืออะไร ตามอยู่กับสยะคือตัวเราสยะ ตัวตนสักกะสยะสวะเนี่ยตัวตนทั้งนั้นหรือสะตัวเดียวสอเสือตัวเดียวนี่ก็ตัวตนตัวเราทั้งนั้น เพราะเราอาศัยตัวนี้อยู่ อย่างอาตมาเนี่ยอยู่อย่างอนุสยะ ไม่ได้อยู่อย่างอาสวะ ไม่ได้อยู่อย่างอาสวะอยู่อย่างอนุสัย ที่เข้าใจอาศัยตัวนี้อยู่ เพราะงั้นอาศัยอนุสัยนี่อยู่อย่างอาศัย อาสยะ อยู่ ไปตามอนุสยะอนุแปลว่าตาม หรือ ตัวน้อยที่สุดแล้ว สุดท้ายแล้วอนุสยะตัวท้ายสุด